ถ้านั่งขับร้องนะครับนั่งพับเพียบนะครับ ตัวยืด ตรงนะครับแล้วก็มือนะครับทั้งสองข้าง ถ้าเป็นผู้ชายก็อาจจะคว่ำมือนะครับมือขวาทับมือซ้ายก็ได้หรือว่ามือซ้ายอาจจะแบแล้วก็มือขวาประกบแบบนี้ก็ได้นะครับแล้วก็วางไว้ที่เข่าด้านใดด้านหนึ่งตัวตรงนะครับหน้าตรงครึ่งท่อนบนนี่เหมือนกับเรากำลังยืนอยู่นะครับเพื่อที่จะพร้อมที่จะเปล่งเสียงร้องออกมาได้อย่างมีพลังนะครับการออกเสียงหายใจเข้านะครับแล้วก็เก็บลมไว้ที่ช่องท้องนะครับท้องเราก็จะพองขึ้นนะครับเพราะว่ามีลมอยู่นะครับลักษณะของการออกเสียงขับร้องเพลงไทยก็คือเราจะบังคับลมจากช่องท้องที่เราเก็บไว้เนี่ยขึ้นมาผ่านทรวงอกนะครับ แล้วก็ มาที่ลำคอ เส้นเสียง แล้วก็ผ่านออกมาทางริมฝีปากนะครับ สำหรับการขับร้องเพลงไทยก็จะ มีการออกเสียงที่แตกต่างจากการขับร้องสากลตรงที่เราจะใช้เส้นเสียงในการที่จะขับร้องการขับร้องสากลก็จะใช้พลังจากช่องท้องนะครับแล้วก็เปิดลำคอนะครับแต่สำหรับ การขับร้องเพลงไทยก็จะใช้เส้นเสียงเป็นหลักนะครับ ก็จะทำให้เสียง ที่ออกมาเนี่ยมีเอกลักษณ์สำหรับการขับร้องเพลงไทยโดยเฉพาะครับ สำหรับการเอื้อนเสียงเออออกเสียงตามหลักการขับร้องเพลงไทยนะครับ ออกเสียงคำว่าเออการออกเสียงเออ ในการขับร้องเพลงไทยนะครับ สำหรับการฝึกออกเสียงเออให้ยาวที่สุดนะครับเพื่อที่จะ บังคับลมหายใจเออ เออ เออ การออกเสียงอือ ออกเสียงตามหลักการขับร้องเพลงไทยนะครับออกเสียงอือ โดยเสียงอือเนี่ยต้อง ระวังเรื่องของการ ทำเสียงออกจมูกนะครับคือเราต้องกลั้นจมูกนะครับแล้วก็ออกเสียงอือโดยที่จมูกจะไม่สั่นนะครับถ้าเกิดว่าจมูกยังสั่นอยู่เนี่ยหมายความว่าเรายังไม่สามารถบังคับลมให้ออกเสียงตามหลักการขับร้องเพลงไทยได้ถูกต้องนะครับ เออ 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 กลวิธีการเอื้อน การกระทบเสียงหรือการครั่นเสียง ออกเสียงเออเฮอเออ เออ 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 เสียงอือฮืออือ อือ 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 กลวิธีการเอื้อนโปรยเสียงออกเสียงเฮ่อเออเออ เฮ่อ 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 กลวิธีการเอื้อนโปรยเสียงออกเสียงฮืออืออือ ฮือ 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 กลวิธีการโหนเสียง เออ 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 กลวิธีการใช้เสียงนาสิก เออ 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 ตัวอย่างทำนองการเอื้อน ลูกเท่าเสียงซอน สามชั้น เออ เออ เอ ตัวอย่างทำนองการเอื้อนลูกเท่า เสียงโด สามชั้น เออ เออ ตัวอย่างทำนองการเอื้อนลูกเท่าเสียงซอนสองชั้น ตัวอย่างทำนองการเอื้อนลูกเท่าเสียงโด สองชั้น เพลงนาคราชชั้นเดียว เราชวนกันซื้อผ้า เอ่ยมาทำธง เรียกไตรรงสวยงามเอ่ยด้วยสามสี น้ำเงินใหญ่อยู่ใน เอ่ยสดใสดีสองข้างมีข้าวผัด เอ่ยสะอาดตาสองแถบแดงแบ่งวางเอ่ยข้างขวาซ้ายสามสีไม้กษัตริย์ชาติ เอ่ยศาสนา ทำเสร็จเชิญขึ้นเสา เอ่ยแล้วเราพากันหันหน้ายืนตรงเอ่ยให้ธง ไทย เพลงลาวครวน โอ้พระชนนี ชนนีสิงแม่นสวง จะโศกสวงเสียวรู้สึก ระลึก ถึง นายทุก ถึงบิตุรงทรงรำพึง นายโศกซึ้ง ถึงตัว คู่ ไทย ร้ อย ชู้ หรือจะสู้เนื้อเมียตน เมียร้อยคน หรือจะสู้ พระแม่ได้ พระแม่ อยู่ เยือกเย็นไม่เห็นใคร หรือกลับ ไป สู่นคร ก่อนจะดี